ติดตามฟักทองสปาเกตตี้ของ E-FARM LAMPHUN ต่อนะครับ ว่าเป็นยังไงกันบ้าง ไปถึงไหนแล้วบ้าง เฮ้ย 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 ว้าว ว้าว ได้ยินเราพูดเมื่อวันก่อนนะครับ ฟักทองสปาเกตตี้ออกลูกให้เราได้ยลแล้ว E-FARM LAMPHUN ประสบความสำเร็จแล้ว ทำให้ฟักทองสปาเกตตี้ออกลูกแล้ว ดูสิว่างานนี้จะให้กี่ลูก ปลูกแค่สองต้นเองนะครับ ซื้อเมล็ดมา 2 เมล็ดนี่ เกือบ 300 นะครับ ดูสิว่าจะได้สักกี่ลูก เดี๋ยวมาติดตามกันตอนต่อไปนะจ๊ะ E-FARM LAMPHUN จ้า